ศิลปกรรมนำสุขพ้นพรรณนา เครื่องประกอบพิทยาเพลิดแพร้ว รู้ศิลป์สิ่งเดียวพาเรืองรุ่ง ศิลปะศึกษาแล้วเลิศล้ำ มงคล บทกวีพระราชนิพนธ์ตอนหนึ่ง จากพระราชนิพนธ์เรื่องพุทธศาสนสุภาษิตคำโคลงของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงยกย่องถึงคุณค่าของงานศิลปะ อันเป็นหนึ่งในพระราชกรณียกิจที่ทรงให้ความสำคัญ และทรงสนพระราชฤทัยมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผู้ทรงเป็นองค์เอกอัครราชูปถัมภกมรดกวัฒนธรรมไทย ทรงประกอบพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์มรดกศิลปะวัฒนธรรมของชาติไว้นานนับประการ ในด้านศิลปกรรม ทรงเป็นประธานในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระบรมมหาราชวัง เมื่อครั้งสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี พุทธศักราช 2525 และได้มีพระราชกระแสวินิจฉัยในการออกแบบพระเมรุมาตรถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ต่างจากแบบพระเมรุมาตรในอดีตโดยทรงเลือกพระเมรุมาตรบุษบก9ยอด ลักษณะ7ชั้นเชิงกลอนเป็นต้น ในด้านการดนตรี พระองค์ทรงมีแนวพระราชดำริถึงการเผยแพร่วัฒนธรรมดนตรีไทย สู่กระแสความเป็นดนตรีสากลของโลก โดยมีกรมศิลปากรเป็นหน่วยงานหลักในการจัดทำเว็บไซต์ เกี่ยวกับประวัติดนตรีไทยและเพลงไทยทุกภาค รวมถึงภาพและตัวอย่างเสียงของเครื่องดนตรี และประเภทของวงดนตรีไทยเป็นต้นนอกจากนั้นยังทรงให้ความสำคัญในด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดีและพิพิธภัณฑ์ โดยพระราชทานแนวพระราชดำริ อันเป็นแนวทางให้กรมศิลปากรดำเนินการศึกษา อนุรักษ์ และพัฒนาแหล่งโบราณคดี รวมถึงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติทั่วประเทศ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้สืบต่อไป อีกทั้งทรงมีความเชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ ภาษา และวรรณกรรมมีผลงานที่ทรงพระราชนิพนธ์ไว้เป็นจำนวนมาก ทั้งงานเชิงวิชาการ สารคดี กวีนิพนธ์ เรื่องแปล และบทละครอิงประวัติศาสตร์ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบ เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2528 ประกาศให้วันที่ 2 เมษายนของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ เป็นวันอนุรักษ์มรดกไทย เพื่อเทิดพระเกียรติในพระวิริยะอุตสาหะที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ อันส่งผลให้งานด้านมรดกศิลปะวัฒนธรรมของชาติเจริญก้าวหน้าสืบมาจนปัจจุบัน